เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวเลยมันจะมายัดเดี๋ยวเลย
มันวิ่งได้ไหม
ใส่เลยใส่เลย
มันโอเคใช่ไหม
ใส่เลยโอเคเลย โอเคกว่าไหนๆที่ไหนอีกแล้ว
โอเคเลย
ว่าใส่
มีปลาทุกที่แหละแต่ว่าผมไม่ได้มาตอนเช้าๆกันไงผมก็ขับเคนูอยู่ ก็เลยมันอาจจะอิ่มๆไปหน่อยละมั้งผมว่า
เอาแน่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ผมอาจจะว่าอย่างนะ พูนถ้าพูนถือเพราะผมว่าโอ้ยบ่ถือครับ
ประประปูดปากเช็ดทาง
เอาเกณฑ์ทางหรือปลากระเดิดนอกบาทนี่เนาะ
ปากกระเดือดนะครับ
เกณฑ์ทางหรือปลากระเดิดเนาะ
การเช็ดทางหรือปากกระเดือดเนาะ
เกณฑ์ทางหรือปลากระเดิด เกณฑ์ทางหรือเปล่าหรือปลาสลิดกันแน่
เอาปลาครับของ
ปลาของ
โอ้เป็นว่าเอาปลาข้ามขวางนะครับ
เออผมน่ะสะโดดีกว่า
เออ
ดูเหยื่อวิ่งกันเจอเลยนะ
เดี๋ยวรู้
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเข้าค่อยๆเข้าไปยัดข้างใน
โอเค เป็นไงเป็นไง มันวิ่งได้ไหม มันโอเคใช่ไหม โอเคเลย มีปลาทุกที่แหละแต่ว่าผมไม่ได้มาตอนเช้าๆกันไงผมก็ขับเคนูอยู่ ก็เลยมันอาจจะอิ่มๆไปหน่อยละมั้งผมว่า
เอาแน่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ผมอาจจะว่าอย่างนะ พูนถ้าพูนถือเพราะผมว่าโอ้ยบ่ถือครับ
ประประปูดปากเช็ดทาง
เอาเกณฑ์ทางหรือปลากระเดิดนอกบาทนี่เนาะ
ปากกระเดือดนะครับ
เกณฑ์ทางหรือปลากระเดิดเนาะ
การเช็ดทางหรือปลากระเดือดเนาะ
เกณฑ์ทางหรือปลากระเดิด เกณฑ์ทางหรือเปล่าหรือปลาสลิดกันแน่
เอาปลาครับของ
ปลาของ
โอ้เป็นว่าเอาปลาข้ามขวางนะครับ
เออผมน่ะสะโดดีกว่า
เออ
ดูเหยื่อวิ่งกันเจอเลยนะ
เดี๋ยวรู้
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเข้าค่อยๆเข้าไปยัดข้างใน
โอเค